ส่องหุ่นล่าสุดจ้าวลู่ซือหลังถูกสั่งให้ลดน้ำหนักผอมจนน่าเป็นห่วง ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านางเอกหน้าใส จ้าวลู่ซือถูกขอให้ลดน้ำหนัก นั่นทำให้เกิดภาพนางเอกสาวต้องกินแต่ผลไม้ในกองถ่ายซีรีส์เซินอิง เพราะในขั้นตอนการคุมน้ำหนักเวลาหิว ให้กินได้แต่ผลไม้ที่หวานน้อยแต่มีน้ำเยอะๆ อีกทั้งเธอยังโพสต์รูปสตรอเบอรี่ลงในเว่ยป๋อส่วนตัวเธอด้วย ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพปัจจุบันของจ้าวลู่ซือเปรียบเทียบกับรูปตอนแสดงเป็นหลี่เล่อเยี่ยน ในสตรีหานฉางเกอดูเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดผอมลงตัวเล็กลงมากๆ แฟนๆ ต่างชื่นชมในความเป็นคนมีวินัยสูงของจ้าวลู่ซือ แต่ขณะเดียวกันทั้งเป็นห่วง และน่าสงสารเพราะเธอไม่ได้อ้วน ตัวบางอยู่แล้วมองว่าวงการบันเทิงจีนค่อนข้างคลั่งผอมมากๆ